สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในเรื่องของการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นางนุสรินทร์สุดเอื้อม โรงเรียนวัดพวงแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสองค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ชีวิตกับสิ่งแวดล้อม อ่า เราจะแบ่งเนื้อหานะคะออกเป็นสองเนื้อหาใหญ่ๆด้วยกันก็คือการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยในครั้งนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตค่ะ แหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนะคะ อย่างเช่นป่าไม้นะคะ ก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าต่างๆนะคะ ในดินนะคะก็จะเป็นแหล่งที่อยู่ของมดแมลงนะคะ หรือว่าพืชต่างๆนะคะ ในแหล่งน้ำนะคะก็จะมีสัตว์น้ำนะคะ เช่นปลากบนะคะ หรือว่าเป็นพืชน้ำต่างๆนะคะ อาศัยอยู่นะคะ การปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตจะประกอบด้วยพืชและสัตว์นะคะ สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เนื่องจากมีการปรับตัวให้มีลักษณะที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนะคะ การปรับตัวของพืชนะคะ พืชเนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ แต่ละชนิดเนี่ยจะเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่แตกต่างกันนะคะ พืชบางชนิดเนี่ยจะสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ในที่ที่เป็นบนบกนะคะ เช่น มะม่วงนะคะ กุหลาบ เข็มนะคะ หรือว่าพืชบางชนิดจะเจริญเติบโตได้ดีในน้ำนะคะ เช่นบัว จอก แหนนะคะ พืชบางชนิดเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่เป็นดินแห้งแล้งนะคะ เช่นกระบองเพชรนะคะ ดังนั้นถ้านำพืชแต่ละชนิดเนี่ยมาปลูกในที่ที่ไม่เหมาะสมนะคะ พืชชนิดนั้นก็อาจจะเจริญเติบโตได้ไม่สมบูรณ์หรือว่าอาจจะตายได้นะคะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นมะม่วงนะคะ ก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ในบนบกนะคะ บนดินนะคะ ส่วนกระบองเพชรก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีในดินที่มันแห้งแล้งนะคะ ส่วนบัวนะคะก็เจริญเติบโตได้นะคะ ที่อยู่ในน้ำนะคะ เช่นบัว เช่นจอก เช่นแหนะคะ การปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม เป็นการทำตัวให้กลมกลืนหรือจัดตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ที่แปลกไปจากสิ่งแวดล้อมเดิมนะคะ เพื่อช่วยให้สิ่งมีชีวิตรอดพ้นจากศัตรูและอันตรายต่างๆ สิ่งมีชีวิตใดที่ไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ ก็จะถูกศัตรูรบกวนหรือล้มตายและสูญพันธุ์ไปในที่สุดนะคะ ในที่แห้งแล้งนะคะ พืชปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมโดยมีขี้ผึ้งเคลือบอยู่ที่ใบและลำต้นนะคะ เพื่อลดการคายน้ำที่ใบนะคะ พืชที่อาศัยอยู่ในน้ำมักจะมีลำต้นอวบนะคะ เช่น ผักตบชวา หรือมีส่วนที่ช่วยให้พืชลอยน้ำได้นะคะ เช่น ผักกระเฉดนะคะ ผักกระเฉดจะมีนวมหุ้มอยู่นะคะ สีขาวๆนะคะ พืชที่เจริญเติบโตในแหล่งที่อยู่ที่ต่างกัน จะมีลักษณะใบลำต้นและราก ที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตอยู่ในแหล่งที่อยู่ที่ต่างกันนะคะ เช่น กระบองเพชรนะคะ เป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีอยู่ในทะเลทรายนะคะ ในที่ดินแห้งแล้งนะคะ ก็จะมีการปรับตัวนะคะ โดยเปลี่ยนใบให้มีขนาด เล็กลงแล้วมีลักษณะแหลมแข็งคล้ายหนามนะคะ และจะมีขี้ผึ้ง เคลือบอยู่นะคะ เพื่อลดการสูญเสียน้ำหรือว่าการคายน้ำนั่นเองนะคะ ก้านใบของผักตบชวาหรือว่ารากของจอกนะคะ ซึ่งเป็นพืชน้ำนะคะ จะมีลักษณะ อวบพองนะคะ มีช่องอากาศแล้วก็กรวงด้วยนะคะ ช่วยให้ลอยน้ำได้นั่นเองนะคะ ลักษณะของกระเฉดนะคะ จะมีนวมหุ้มคล้ายฟองน้ำสีขาวๆนะคะทำให้ลอยน้ำได้นะคะ ตำลึงมีลำต้นอ่อนนะคะ เพื่อที่จะ เลื้อยหรือว่าพันไปตาม ต้นไม้อื่นหรือว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ต้นของมันนะคะ เพื่อที่จะเจริญเติบโตเลื้อยไปในที่ต่างๆได้นะคะ ต้นโกงกางที่ขึ้นอยู่ในป่าชายเลนนะคะ จะมีการพัฒนารากให้มีรากค้ำจุนจำนวนมาก ยื่นออกมาจากบริเวณลำต้นและปักลงในเลนนะคะ เพื่อป้องกันลำต้นโค่นล้มเมื่อคลื่นซัดและมีน้ำขึ้นน้ำลงค่ะ พืชนะคะจะมีโครงสร้างและลักษณะที่เหมาะสมกับ ในแต่ละแหล่งที่อยู่นะคะ ซึ่งเป็นผลมาจากการปรับตัวนะคะ เพื่อให้ดำรงชีวิตและอยู่รอดได้ในแต่ละแหล่งที่อยู่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการปรับตัวนะคะของผักตบชวานะคะ จะปรับตัวโดยการ ลำต้นจะพองนะคะ เพื่อให้ลอยน้ำได้นะคะ ส่วนต้นโกงกางนะคะ ก็จะมีรากยื่นออกมาจากลำต้นนะคะ เพื่อ ค้ำจุนให้ ต้นของ ต้นโกงกางเนี่ยไม่ล้มไปในบริเวณป่าชายเลนนะคะ ที่มีดินเลนที่มันเหลวนะคะ ต่อไปเป็นการปรับตัวของสัตว์นะคะ สัตว์จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างไปจากพืชนะคะ เพราะว่ามีความซับซ้อนของร่างกายและการดำรงชีวิตมากกว่าพืชนะคะ สัตว์ปรับโครงสร้างรูปร่างและพฤติกรรมนะคะ หรือว่ารูปร่างและพฤติกรรมให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ตัวอย่างการปรับตัวของสัตว์นะคะ เช่น หมีขั้วโลกนะคะ อาศัยอยู่ในเขตหนาวนะคะ จะมีขนและชั้นไขมันที่หนานะคะ เพื่อให้ร่างกายมีความอบอุ่นค่ะ กิ้งก่านะคะ จะปรับสีตัวของมันนะคะ ให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่นะคะ เพื่อพรางตัวนะคะ ในการหลบศัตรูหรือว่าเพื่อการล่าเหยื่อนะคะ สุนัขนะคะที่อยู่ในเขตร้อนนะคะ จะมีขนสั้น ช่วยให้ร่างกายระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วนะคะ ยีราฟนะคะที่มีคอยาวนะคะ จะปรับตัวโดยอคอเนี่ยจะมี ลักษณะยาวขึ้นนะคะ เพื่อเอื้อประโยชน์ในการกินอาหารที่อยู่บนต้นไม้สูงๆนะคะ ตั๊กแตนบางชนิดนะคะ จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายใบไม้นะคะ มีประโยชน์ก็คือช่วยพรางตัวจากศัตรูค่ะ นกอินทรีนะคะ จะมีลักษณะปากแหลมนะคะ และงอ เพื่อใช้ในการฉีกเนื้อสัตว์กินเป็นอาหารได้ง่ายนะคะ ปลานะคะจะมีรูปร่างมีครีบและหางนะคะ ช่วยในการเคลื่อนที่ในน้ำ ปลาหาอาหารโดยว่ายเข้าหาเหยื่อค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแบบทดสอบเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ชีวิตกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อใดเป็นสาเหตุที่สิ่งมีชีวิตมีการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมค่ะ ข้อที่สอง ต้นกระบองเพชรที่เจริญเติบโตในทะเลทรายมีการปรับตัวอย่างไรเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ ข้อที่สาม สัตว์ชนิดใดอาศัยดินเป็นที่อยู่อาศัยและที่หลบภัยค่ะ